หาบกระดอนทอดกระตามาแรงโอ้ยเรื่องรอบหลายรอบหลายเราแต่น้อนี่น้อมาแต่ไหนน้อ
เออแม่พ่อเอ้ยผู้ขามาแต่เมืองคำคำแบบอบอุ่นส่วนตัว เรื่องบางคำสมบูรณ์อดีตก่อนอดีตการก่อนคุณบ่มีหลังทุกตน ฮู้ว่าข่าวทั้งที่ลูกหลานทั้งที่มีการปลูกเฮือนใหม่ใส่หญ้าเต็ม ว่าสิมาขอคำขอคุณ ความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีให้แล้วพ่อเอ้ย
เออกันสิมาคำมาพูดนี่หลีกะให้ถามแหน่ถ้ากันได้หยังมาแหน่ทุกช่องผ้า ผ้าช่องดาวได้มาบ่
ได้มาเบิดทุกอันทุกแนวนั่นล่ะพ่อเอ้ยได้มาผ่าซอง ผ่าซองฟ้า ผ่า ทุกซองฟ้าผ่าซองดาวก็ได้มา
ไปขายเงินใช้ได้มาอยู่ตัว
ได้ได้มา เรื่องใส่ไม้สวยมีผ้าลาเล็ก
เออมีผ้าหลาเหล็ก
เงินคำ
ได้มาตัวมันคำกำแก้วได้มาบ่
ได้มา
เออ
กำปลาแก้วแหวนเงินทองได้มาเบิดกับกันน้อย
แหลูกทองเมาลูกกัวได้มาตัว
ได้มา ของอยู่ของกินก็ได้มา
เออได้มาเรายาปลาปิ้งได้มาเบิดแม่นบ่เออเอาขั้นได้มาเบิดจุดนี้จุดแนวความเจ็บบ่ได้ความไข่บ่มีกะมาได้มาแล้วแม่นบ่
ได้มาได้มาเบิดทุกสิ่งทุกอย่างเลย เออ เออได้มาแล้ว
เอาเชิญ เออ
มาเด้อมาเด้อ
มาเข้าบ้านเด้อบ้านนี้เด้อบ้านใหม่เข้าบ้านใหม่ใจเย็นเย็นเด้อ
ล่างให้บ่
พี่น้องเอาเอ้ย
มีคนล่างให้เพิ่นมันก็ล่างเอาเองตัว
มาเด้อมาเด้อ
มาสิล่างผู้ใดล่างให้เพิ่นเนี่ย เออล่างเอาไปเอามันลูก
ได้บ่
เอาพระมา
ไปไป
เดี๋ยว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 
กลับไป
เดี๋ยวจะพา
เอามา
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออเจ้าดินนั่นล่ะเออ
เจ้าผู้วันใบเจ้าขอทองเจ้าสูงอย่าที่มีคำเล่นอย่าประเตือนที่เจ้า
ปีหน้านี่ปีหน้าเที่ยวคนนี้
ถ้ายืนถ้ายืนเขายืนให้บ่เป็นสันอย่าที่มีว่าไฟน้ำเต็มไปทางดิน เจ้าผู้บูรู้นาบุตรตาบ่มีพอแม่ทั้งสองเป็นผู้เลี้ยงสู่เจ้าเสมอมา เจ้าเป็นเด็กหนุ่มน้อย เจ้าเมื่อขลาดมืออย่าสิหลงพลาดทาง ขาหันเบิ่งเขายามมันจนมาของของเฮือนให้เจ้าไหล ให้เจ้าห้องเรียกเอิ้นเจ้าของนั่นตื่นมา ยามบ่พอข้าเขาของกินเหินขาดให้เจ้าแลงละจ้องขอเข้าใส่เฮียนเด้อ
ไปไป ทางพี่ทางพี่
โอ้เฮียนผู้ใดเนาะคืองามแท้เนาะ เด้อ
เบิ่งนี่เด้อเฮียงาม
กินเย็นตามตาม
บ่ให้มีทุกข์ ให้มีแต่สุข
เอาไว้ก่อนก่อนมาของดีล่ะเอาไว้ก่อน มาของดี
เอามานอนฟังขางตอกบาดหางมีสร้างใหญ่มาโฮงตอกบาดหกให้มีชายสงมานอนเฝ้าเราเขาตอกบาดเจ็ดให้มีผู้เฒ่ามานอนเฝ้าเฮียนเด้อองค์มังองค์มังมุนมัง มหามุนมา
มันหนักเลย มันหนักแก่ มันหนักแก่
เอา ไป
ไอ้อะก็ไว้ไว้เพิ่นใส่ปัญหาแม่ไว้ไว้
ไปที่นี่อยู่
น้ำพ่อใหญ่น่ะ
ครับ
กับไฟพี่บ่ นี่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  ไอ้นี่ เออ
กินกินเด้อทุกคน
ทำดีๆจะใกล้ลูกนอนว่า
ไปหาบ่เห็นแนวความบ้านไม้
ว่าแล้ว บ่ไปเห็นเอากับเพิ่น
ไปหาบ่เห็นก็ชอบหาบ่เห็นไปเฮ็ดได้แล้ว
เอา เอาไปพระ
เอากราบก็เด้อกราบ
อิมินา สักกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามาอิมินา สักกาเรนะตังธัมมังอภิปูชยามาอิมินา สักกาเรนะตังสังฆังอภิปูชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ
สวากขาโตภะคะวะตา
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 เด้อ เจ้าพระที่พระพรหมเทวดาเจ้าแม่ธรณีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่นี่ก็ดี เมื่อนี้เป็นมื้อสันวันดี ลูกหลานได้มาขออยู่ ขึ้นบ้านใหม่สร้างเต็ม ให้มีความสุขความเจริญ ทำมาค้าขึ้นร่ำรวยตลอดกาลด้วยเถิด โอ้สินอนแล้วบัดนี้
คำเราคำเรา
ทำดอกบ่
โอ้ยมันซ่าเรียกคำว่าเนี่ย
ว่า
ใช่แล้ว
ใช่เราก็สินอน
หัวดีๆเออไว้
นอนหลับฝันดีเด้อ
ฝันได้เลขตัวดีๆเด้อ
ใกล้สิแจ้งหมอ
แจ้งแล้วใกล้แจ้งแล้ว
รับคนตัวตัวเนาะ
เดี๋ยวเอาไปตกไปขันตกเออตกไป
โกโด โกโด
กระโดด
โกโด แจ้ง
แจ้งแล้วตามตาม
นอนหลับ
ฝันดีว่า
ฝันดี
นอนบ้านไม่ใช่อยากถึงเมาแจ้ง
เออเอา ฟังเด้อ อัญญาเอ้ยนี่คือ นอนหลับฝันมีแรงใจฝันไม่เรื่องเห็นฝันว่าเรื่องทั้งแก่คืออยู่ในหัว ฝันว่าได้สิบล้อรถทั่วในตัวในการฝันว่า ฝันว่าพ่อกระสอนเป็นเขา เป็น ก็ได้ไป ย่ำเสาไปนอน ก็จะต้องไป นอน นอนตื่นแสน แรงเลือไปแก่ไม่ส่วน เสีย เมื่อนี้พ่อแม่พี่น้องที่มามีขอให้มีความสุขความเจริญเข้ามาหาเป็นลำเลิศตลอดไป
ฝันดีครับ
ฝันดีครับ
บ่ได้เลข
โอ้ยเรียกที่ไหน
บ่ได้เรียกว่าสิ
ไหลเลยบ่ได้ ฝันเอาเงินตังทองก็ยังได้เลขอยู่เด้ ดีหลาย
นอนไปนั่นนอนนั่นไปนั่นไปฟันที่ไหนคน
เอาแต่เงินแต่ทอง
ฝันดีครับคน
คัก เอาแต่เงินแต่ทองบ่
แม่น
ก็เลยบ่ได้ฝันว่าเลขเลข
ฝันว่าเต่างาน
มาขอให้มีเงินมีทอง
ฝันว่าเต่างาน
ดีมีแห้งแล้วนอน
เอาแล้ว
นอน
กินให้จับนั่นแน่
นอนหลับนอน
กินให้แน่
แล้วกัน
เออกินเอานะ
เออ
เออเขาไม่กินก็ทำได้น่ะนะ เออกินกิน เออคุยบอกไงเลยทำยังไง จังสามครั้ง เนี่ยไปไป นั่งได้เอาพักเอากินเอา
เอาให้เพิ่นกิน
ให้หมอมากินซะหมอมาเลย
เออ หาสู้กันกินแล้วอย่างนั้นกินกันบ่รู้ก็อยากหาผ้าน่ะ หาสู้กันกิน
เป็นหยัง เตะบอล เตะลูกบอล ไปนอกก่อน ข้างในพอดีแล้วเนาะ
กินทั้งในก็ได้กินทั้งในน้ำมันลาก็ได้ เออ พวกนึงกินทั้งในพวกนึงกินทั้งนอกเพราะเป็นหยัง
แล้วเราบอกแม่
แล้ว
แล้วแม่ไม่เอาแม่ ว่าแซ่ ไปสิละ
เมียเมีย
ไอ้ผมมันกล้าผมกินผมเลี้ยง
บอกเมียผมเดินไปว่าผมบอกว่าเจ้าหูดี
แรงงานขาดบ่ได้
เจ้าหูไม่ดีมาต้องบอกไปนั่นนะ
พูดขับไปนั่งทางไหนขับไปนั่งทางไหน
เขาก็พูดอยู่ว่าสาม
ยังนั่งยังไม่ยังนั่งยังไม่รุ่น
ยังนั่งเตียง
นี่นี่เป็นเรื่องเสียเลยเลยว่านั่น
เจ้าหลายอยู่
ทีมงาน
เดี๋ยวเสลียดสิเต้าไอ
หมอลำนะหมอลำนะ
ดีดี
เสียเสียงวางหมื่นนึงแบบนี้หมอลำไม่ใช่แล้วลงไปเลยหนึ่งหมื่น
เอาลงเลยเด้อ
เสียเสียมาเสียเสียนะ
จุ่มมือนั่น
เจ๊เจ๊เสียไม่ได้ความกับที่ให้อีกอยู่เนี่ย
นี่เรียกเสียเพิ่นเอาเงินแสน
โอ้ยบอบอบอปีนี้ปีนี้ข้ามรถร้อยได้อยู่แล้ว
แต่ว่าวันที่สิบสาม รอเขา มาเป็นมันพาเขามา เก้น
เดี๋ยวเกียรติ มันเป็นยาช่วยกันก่อน
เห็น เมื่อกี้อากาศก็ไม่บ่รับหรอกสมัยก่อนบ่มี